ไปครับเสื้อขาวๆเสื้อสี
โอเคเยี่ยมมากเลยครับลูก
ฟ้าเป็นนักเรียนชั้นม .หก
แต่ละแถวก็แบ่งแยกไปอีกนะครับเป็นสับเซตนะครับเป็นสองอีกนะครับ
นะครับก็เริ่ม หล่อเทียนนะครับประจำปีหกห้านะครับวันนี้วันที่เจ็ด
โอ้พี่ครูวิทยาครับเร็วมากเลยครับ
กรกฎาคมสองพันหกสิบห้านะครับณโรงเรียนโนนสูงศรีนะครับ
รวดเร็วมากเลยครับ เดินไปสอนคาบสามด้วยโอ้โห ถามสักคำว่าเด็กหลับตาปิ๊บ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  หนูจะเล่น ครูก๊อตครับวันนี้จะส่งมาเร็วไปเอาถ้วยได้ยังไงครับ เดินช้าๆเดินช้าๆ อ๋อมสามพอดีหมดคาบสามพอดีเลยมสามอ่าวันนี้เป็นเป็นวันชาติญี่ปุ่นนะ ครับ อ๋อได้ได้ได้ครับ เน้น เราเน้นลงรูปไม่เน้นการเรียนการสอน อ๋อ เออมาเลยครับลูก มามากลูกจ๋า ด้านซ้ายสุดได้เลยค่ะลูกจ๋า โอ้โห อธิษฐานถึงอาจารย์พ่อด้วยนะคะ มาลูกมา มาเลยครับ ครูประกอบครูประกอบชัยครับเหมือน เหมือนมหก พอคนแรกไปแล้ววนกลับมาต่อแถวอีกครับ เพราะ เพราะว่า เพราะว่ายังไม่อยากขึ้นคาบสามนะ โอ้กิจกรรมดีกิจกรรมเด่นต้องยกให้โรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับ มาเลยครับลูกแบ่งกันเลยเนาะขยายตัดแถวเลยครับลูก ขยายตัดแถวเลยเนาะให้เป็นสี่แถวนะครับ ขอบคุณลูกๆที่ให้ความร่วมมือนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าไปใครไป แถวที่สองแถวที่หนึ่งนะครับท่านจะได้ออกเพจนานาสาระนะครับลูก นะครับตอนนี้น่าจะไลฟ์สดเลยนะครับ ตัดเลยครับลูกตัดเลยนะครับ แม่ วันนี้ต้องชื่นชมพี่พรสวยมากเลยครับวันนี้ครับ นี่ เอฟ ซี ครับ อ่าเดินซ้ายสุดเลยครับลูกซ้ายสุดนะครับ รีบใหญ่ดิมีสอนข้าวสามเนี่ย สอนห้องติดกัน มาเลยครับลูกมาเลยนะครับ เอาเทียนใส่เชือนะครับเอาไหมล่ะ อ่าเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เออเปิดเอาให้ได้สี่แถวนะครับ ครูวิทยาไม่เคลียร์นะครับ สี่แถว แถวซ้ายเดินตรงไปเลยครับลูก แถวซ้ายเดินไปลงเอ้ยเดินตรงไปเลยนะครับ เดินตรงไปเลยตอนนี้กำลังรอคนถ่ายรูปอยู่ยังเลยครับเนี่ย ยังยัง แหม มาเลยครับลูกมาเลย มาเลยครับมาเลย เอามมสามนี่ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วมสามถ้านักเรียนจะมาทำพิธีหล่อเทียนกับพี่ๆน้องๆมาได้เลยนะครับ มาได้เลยนะครับ ลูกมาเลยครับ มาต่อแถวกับพี่ก็เลยครับลูก ถึงหน้าตาเราจะละไม้คล้ายคลึงกับรุ่นพี่ก็ช่างนะครับมสามกับมหกนี่หน้าตาคล้ายๆกันเลยครับ หน้าละอ่อนเหมือนกันมสามใครจะทำพิธีหล่อเทียนพรรษาเข้าเข้าเข้าแถวกับพี่ก็เลยลูกนะครับ เสร็จแล้ว คนละกระบวยไม่ต้องเยอะนะครับลูกแล้วก็เดินออกข้างหน้าไม่ต้องเดินสวนมานะครับ ไม่เป็นไรครับลูก ว่ายังไงครับลูกสาวอ่านะครับพอดีน้องๆมสามมาอยู่กับพวกเรานี่ทำให้เราหน้าอ่อนลงเข้ากับน้องมสามเลยนะครับ ดูไม่ออกว่าคนไหนมสามและมหกถ้าไม่ใส่ชุดรอดอโอเคไหมครับลูกสาวอ่า
มีมสามมาแจมด้วย
อะไรที่ไม่เป็นสาระนี่หนูนี่ชอบชอบจริงๆนะลูกนะ มาเลยครับลูกมสามครับมสามที่จะทำพิธีหล่อเทียนนะครับ มาได้เลยนะครับ ลงมาเลยครับลูก มาเลยครับลูกมาเลย ตัดแถวมาได้เลยครับ ตัดแถวมาเลยครับลูกโอเค ขอบคุณคุณครูกลุ่มสาระสังคมนะครับ ได้ภาพแล้วรีบลงนะครับ มีผมหรือเปล่าโอ้ขอบคุณมากเลยครับ ขนมผมก็ให้พี่ชายผมแล้วครับโอ้นี้มีทุกอย่างเลย มาเลยครับลูกสุดท้ายแล้วมสามมสามครับ ถ้าจะลงมาทำพิธีหล่อเทียนกับพี่ๆก็มาเลยนะครับลูกตัดเลยครับลูก ตัดเลย ครับผมโอเคครับ น้องเฟย์นะครับ น้องเฟย์ดูสิว่าน้องน้องเฟย์กินข้าวต้มหรือยังน้องเฟย์กินขนมหรือยังยังเลยเนาะเราก็รอรอใช่ ดูสิหมดแล้วโอ้ดูสิครับอย่างขนาดมาน้อยจะมีคนไปเสิร์ฟที่คนคนหล่อเทียน มีครับอ่าเสร็จแล้วขึ้นเรียนเลยนะครับลูกๆนะครับ อ่า แหม ทางทางฝั่งนี้หิวข้าวต้มจังเลยครับไม่ทราบว่าเหลือสักถ้วยไหมนะครับ โอ้โหทูตอะไรครับ อวตารทูต มาเลยครับใครใครยังไม่หล่อเทียนนะครับมาเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของสถานที่นะครับครูประกอบชัยแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ รังสรรค์ปั้นแต่งให้กิจกรรมของเรา นะครับได้ สมบูรณ์แบบนะครับ เอ่อ อาชิเตะใช่ไหมเอ่อเซมาคุเตะ เตเตเต เตดา
เรียกไอ้โดมด้วย
นะครับครูประกอบใช้ว่าประมาณสักเที่ยงนะครับอยากให้เด็กมาถ่ายรูปนะครับปีหนึ่งเรามีหนึ่งครั้งกิจกรรมของเรานะครับ
ครับ